เปลวประทีปแห่งธรรมเรืองรองหลอมรวมดวงใจพุทธบริษัทและผู้รักสันติภาพทั่วโลกมายังแหล่งแห่งความบริสุทธิ์เบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศท่านประธานสงฆ์เมตตาจุดประทีปโคมเอกถวายเป็นพุทธบูชา ก่อนจะได้รวมใจพุทธบริษัทและผู้รักสันติภาพที่ออนไลน์มาจากทุกทวีปทั่วโลก ร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา หยุดใจมายังจุดเดียวกันอย่างพร้อมเพรียงกันในวันสมาธิโลก ร่วมสร้างสันติภาพของโลกด้วยสันติสุขภายใน รวมพลังมวลแห่งความบริสุทธิ์ผ่องใส ส่งความรักความปรารถนาดีไปสู่ดวงใจของมวลมนุษยชาติ กระแสทานแห่งความสงบร่มเย็นครอบคลุมกว้างไกลไปทั่วทุกสารทิศ เมื่อพุทธบริษัทและผู้รักสันติภาพที่ออนไลน์มาจากทุกทวีปทั่วโลก ได้ส่งใจส่งกระแสแห่งสันติสุขภายใน ตั้งจิตอธิษฐานให้ประชาชนทุกคนทั่วโลกปลอดภัยจากภยันตรายและโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง
วัดพระธรรมกาย มีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะสร้างสันติภาพโลกให้เกิดขึ้นโดยยึดหลักการว่า สันติภาพโลกที่แท้จริงและยั่งยืน ต้องเริ่มมาจากสันติสุขภายใน ทางวัด จึงได้รวบรวมภาพการนั่งสมาธิ จากทั่วทุกมุมทั่วโลก รวมเป็นศูนย์รวมภาพนั่งสมาธิออนไลน์ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อสร้างสถิติกับ Guinness World Record เพื่อให้ชาวโลก ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการทำสมาธิ
ด้วยรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ชี้หนทางแห่งสันติสุขอันเที่ยงแท้ให้แก่มวลมนุษยชาติ พุทธบริษัทและผู้รักสันติภาพทั่วโลกได้ยังศรัทธาเลื่อมใส รวมใจสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรครบ สี่พันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านจบ ถวายเป็นพุทธบูชา เสียงระฆังทองระฆังธรรมได้ดังขึ้น ยี่สิบเอ็ด ครั้งวันสมาธิโลก จุดเริ่มต้นที่ชาวโลกจะได้ทำสมาธิให้บังเกิดขึ้นในใจ รวมใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกาย พลิกโลกจากมืดมิดให้สว่างไสว ดับความเร่าร้อนของสงครามภายนอกและภายใน ด้วยการหยุดใจเจริญสมาธิภาวนา